สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำนะคะเพอร์พีชไฟเบอร์ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ตาปนันชิตาค่ะ ไฟเบอร์ตัวนี้นะคะมีเลขอย.ด้วยนะคะ เขาช่วยในเรื่องอะไร ช่วยบล็อกแป้งแล้วก็ไขมันส่วนเกินค่ะ ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายหน้าท้องหนาอยากลดพุงนะคะ ต้องทานเลยนะคะหนึ่งกล่องบรรจุเจ็ดซองค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ บางคนบอกว่าอาจจะเป็นราคาแพงนะคะ แต่รับรองว่าคุณภาพเกินคุ้มค่ะ เพราะว่านะคะเขาอะมีสารสกัดพรีเมียมนะคะ สิบเจ็ด ชนิดเลยนะคะ จากธรรมชาติล้วนๆค่ะ เขาจะช่วยในการดักจับไขมันเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ปรับสมดุลการขับถ่ายระบบภายใน บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ไม่มีสารอันตรายใดๆ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ หุ่นสวยนะคะ เราก็จะต้องดีท็อกซ์นะคะ ตรงนี้เห็นผลแน่นอนค่ะ ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ล้างสารเคมีในร่างกาย ช่วยดักจับไขมันส่วนเกินแล้วก็ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ เห็นผลชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาช่วยในเรื่องกระตุ้นการขับถ่ายเร่งเผาผลาญไขมันพุงยุบเบาสบายค่ะ เป็นสารสกัดพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ผลลัพธ์ที่พึงพอใจสำหรับลูกค้าที่ทานจริงนะคะ กลับมาซื้อซ้ำเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สารสกัดหลักๆนะคะ ก็จะมีข้าวโอ๊ตค่ะ มีกัวกัมค่ะ มีผงบุกค่ะ มีบรอกโคลีค่ะ มีสลายแคลค่ะ มีส้มแขกค่ะ อัลฟาฟานะคะ เรดราสเบอร์รี่ค่ะ มะละกอค่ะ ชาเขียวค่ะ แคนเบอรี่ค่ะ ไคโตซานค่ะ เลมอนปาล์มค่ะ สารสกัดคามูคามูค่ะ ผงแอปเปิลค่ะ สารสกัดลูกพีช สารสกัดเมลอนค่ะ เป็นยังไงคะ สารสกัดแต่ละชนิดมาจากธรรมชาติ สิบเจ็ด ชนิดเลยนะคะ จุดจบของไขมันนะคะ ผิวบอกได้เลย ผิวสวยสดใส ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ลดกระชับสัดส่วนเล็กลงด้วย รสชาตินี่อร่อยมาก กลิ่นพีชนะคะ ไม่อ้วน ปรับสมดุลลำไส้นะคะ เพอร์พีชมีทั้งแบบชงแล้วก็แบบเจลลี่นะคะ เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาตินะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หุ่นสวยคุณสร้างได้ค่ะ เลือกสิ่งดีๆค่ะ